สามเหตุผลที่โดนแบนในเกม Bloxfruits จะมีอะไรบ้างไปดูกัน ไหนใครยังไม่มีผลมังกรบ้าง กดไลค์ กดติดตาม เมนชื่อไว้ ผลมังกรอาจจะเป็นของคุณ และถ้าใครสนใจไก่ตันและผลปีศาจก็อย่าลืมไปดูที่ MongU เกมเซ็นเตอร์กันด้วยนะ มีใครบ้างที่เล่น Blox Fruits มาตั้งนานมีผลปีศาจมากมายเสียเวลาฟาร์มไปก็ตั้งเยอะ กิจวัตรประจำวันเกมเมอร์ก็อย่างนี้แหละ ตื่นเช้ามาเล่นคอมปิดคอมนอนแล้วก็เปิดเกมขึ้นมา แต่เอ๊ะทำไมวันนี้เข้าเกมไม่ได้แล้วเนี่ย งั้นวันนี้เราจะมาดู สาม เหตุผลที่โดนแบนในเกมกัน อันดับที่ สาม กวนตีนแอดมิน มีผู้เล่นหลายคนในเกมเลยละนะที่เคยเจอแอดมินในเซิร์ฟเวอร์ พอเจอปุ๊บก็ไปพูดจาว่าร้ายเกี่ยวกับเกม ไปท้าทายอะไรหยาบคายใส่แอดมินบ้างแหละ แบบนี้หลายคนโดนแบนมาแล้วนะ อันดับที่ สอง โกง ประเภทนี้เนี่ยเจอบ่อยเลย ทำเป็นว่าจะแลกเปลี่ยนไอเทมในเกม แต่สุดท้ายก็ไม่ทำตามที่ตกลงไว้ แถมบิดหนีไปเฉยเลย ระวังโดน report เยอะๆแล้วโดนแบนนะจ๊ะ อันดับที่หนึ่งไม่มีเหตุผล หลายๆ คนเลยละนะที่มาบ่นว่าโดน วันๆเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาทำ quest อย่างเดียว trade ก็ไม่เคย trade แต่เปิดเกมมาดันโดนแบนซะงั้น แล้วเพื่อนๆเคยโดนแบนกันหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ ผู้โชคดีจะประกาศในเพจทุกๆปลายเดือนนะ และนี่คือ